นะ มีเรื่องเล่าสมัยที่ หลวงปู่มั่นเนี่ยนะท่าน ยังมีกำลังวังชานะท่านก็จาริกไปตาม ป่าเขาต่างๆแล้วก็ ที่ท่านชอบนะคือภาคเหนือ มีคราวหนึ่งท่านกับลูกศิษย์เนี่ยหลวงปู่เทศเนี่ยซึ่งตอนนั้นก็ยังเป็นพระหนุ่ม ก็เดินธุดงค์ไป นะ จนกระทั่งไปอยู่ ขึ้นเขาไปอยู่บนดอย นะ เห็นว่า ท่านเห็นว่าเป็นที่ สงบสงัดนะควรแก่การบำเพ็ญภาวนา อีกอย่างนึงคืออยู่ใกล้หมู่บ้านชาวเขา นะ มันก็เป็นที่เหมาะนะสำหรับการที่ไปบิณฑบาต นะ ท่านก็นะ ปักกลดนะอยู่นอกหมู่บ้าน แล้วก็ตอนเช้าก็ เดินไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ชาวเขาหมู่บ้านเนี่ยเขาไม่เคยเห็นพระไม่รู้จักพุทธศาสนา เห็นพระก็แตกตื่นตกใจ ถามว่ามาทำไม หลวงปู่มั่นก็ตอบมาบิณฑบาต บิณฑบาตแปลว่าอะไรนะบิณฑบาตแปลว่าก็มารับข้าว ชาวบ้านก็ถามว่า ข้าวสารหรือข้าวสุกนะท่านก็ตอบว่าข้าวสุก นะชาวเขาก็เลย ใส่ข้าวสุก ให้ท่านนะแต่ว่าใส่แต่ข้าวสุกนะ ไม่มีอย่างอื่นเลยไม่มีกับข้าวเลยนะเพราะพาซื่อนะ ข้าวสารหรือข้าวสุกพอท่านบอกข้าวสุกก็ถวายแต่ใส่แต่ข้าวสุกนั่นแหละ แต่ท่านก็ไม่ว่านะท่านก็ฉันแต่ข้าวสุกนั่นแหละนะ ไม่มีกับข้าวอย่างอื่นเลยท่านก็ฉันได้ แล้วก็ ภาวนา ท่านอยู่ไม่กี่วันก็มีข่าวลือนะในหมู่ชาวบ้านนั่นเนี่ย ชาวบ้านบางคนเนี่ยชาวเขาบางคนก็ลือว่าท่านเนี่ย เป็นพวกเสือเย็นนะเสือเย็นก็คือเสือที่มัน ปลอมตัวหรือแปลงกายมาเป็นคนคล้ายๆเสือสมิง ชาวเขาก็มีความเชื่อแบบนี้ว่าเสือนี่มันแปลงกายเป็นคนได้ แล้วยิ่งพระนี่ห่มจีวรเหลืองๆนี่นะก็เสือแน่นอนนะเสือเย็น ก็หวาดกลัวกันนะ มีการ นะ บอก คนในหมู่บ้านโดยเฉพาะผู้หญิงเด็กเนี่ยว่าอย่าไปอยู่ใกล้นะ อย่าไปอยู่ใกล้ พระสองรูปนี้นะ เป็นเสือเย็น นะ ชาวบ้านก็กลัวกันนะ แต่ว่ายังใส่บาตรนะ ยังพอใส่บาตรอยู่บ้างแต่ว่า พอพระท่านนะกลับเข้าไป ที่กลดเนี่ย ก็ไม่กล้าเข้าใกล้ ขณะเดียวกันก็ส่งผู้ใหญ่บ้านมาดูลาดเราว่า นะเป็นเสือเย็นจริงไหม ผู้ใหญ่บ้านก็มาด้อมๆมองๆนะ สังเกตการแอบ ดูหลวงปู่มั่นนะกับ หลวงปู่เทศนะ ซึ่งตอนนี้เป็นพระหนุ่มอยู่ ก็ทั้งวันก็เห็นท่านทั้งสองเนี่ยนะ นั่งสมาธิอยู่นิ่งๆหรือไม่ก็เดินจงกรม ก็เห็นทำสองอย่างแค่นี้อิริยาบถสองอย่างแค่นี้ ดูไปหลายวันก็ไม่เห็นว่าท่านมีพิษมีภัยอะไร นะก็เลยกล้านะ กล้าออกมาพูดคุยกันกับหลวงปู่มั่น ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยสงสัยนะว่าเนี่ยทำอะไรเนี่ย เห็นเดินไปเดินมา <laughs> ทำอะไร หลวงปู่มั่นบอกว่า กำลังตามหาพุทโธนะ พุทโธมันเป็นยังไงนะพุทโธก็เป็นดวงแก้ว นะดวงแก้วที่ประเสริฐ ไอ้ดวงแก้วนี้มันขนาดไหนใหญ่ไหม ท่านก็บอกพอดีพอดีนะ กับสูเจ้านะกับเรานะพอดีพอดีกัน และ พุทโธนี่ ทำให้เห็นนรกสวรรค์ไหม เห็นสินะ ไม่งั้นมันจะประเสริฐได้ยังไง ผู้ใหญ่บ้านก็สนใจนะ แล้วก็เลยถามว่าเนี่ย แล้วทำยังไงนะ จึงจะหาพุทโธเจอ ท่านก็บอกว่าให้เดินกลับไปกลับมา แล้วก็ใจก็นึกถึงพุทโธไปด้วย นะ ถามว่าเดินนานเท่าไหร่ประมาณ 15-20 นาที นะ พอ เริ่มมีความสัมพันธ์กันนะ ผู้ใหญ่บ้านก็ ปรารถนาดีนะ ช่วยหลวงปู่มั่นตามหาพุทโธ ก็เดินกลับไปกลับมาเนี่ยนะ ใจก็นึกถึงพุทโธพุทโธพุทโธ ทำไปทำไปนะจิตเป็นสมาธินะ จิตเป็นสมาธิ แล้วพอทำไป นานๆเนี่ยปรากฏว่าเกิด ความสามารถทางจิตพิเศษนะคือสามารถรู้วาระจิตของ คนที่อยู่ในหมู่บ้านได้ นี่แกแปลกใจมากเลย แล้วตอนหลังก็ไปเล่าให้ คนในหมู่บ้านฟังนะคนในหมู่บ้านก็เลยสนใจใหญ่นะมาตามหาพุทโธกันใหญ่เลยนะ เดินไปเดินมา แล้วก็หลายคนก็พบความสงบนะ ตอนหลังก็เลยเกิดศรัทธาในพุทธศาสนาแล้วก็ มาขอเป็นลูกศิษย์นะหลวงปู่มั่นแล้วก็ มาศึกษาพุทธศาสนา นี่น่าสนใจนะ แม้ว่าไม่รู้ตัวว่าตัวเองภาวนา ในใจเนี่ยเขาคิดว่าเขากำลังตามหาพุทโธ แต่เพราะว่าใจเขาเนี่ยนะมันอยู่กับคำว่าพุทโธพุทโธ มันก็เป็นธรรมชาติของใจนะพออยู่กับคำว่าพุทโธพุทโธเนี่ยจิตมันก็เป็นสมาธิ พอจิตสมาธิมันก็มีกำลัง เจ้าตัวนี่ไม่รู้ว่ากำลังภาวนานะเพราะไม่รู้ว่าภาวนาคืออะไร แต่ว่าสิ่งที่ทำเนี่ย มันคือการภาวนา แล้วเมื่อ วางจิตวางใจถูกนะ มันก็เกิดผลคือความสงบ นะ ทั้งที่ไม่ได้อยากหรือปรารถนาความสงบเลยนะ แต่พอวางใจถูกเนี่ยมันก็เกิดความสงบขึ้นมา เพราะมันเป็นกฎธรรมชาตินะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะที่ชี้เห็นว่า จริงๆแล้วเนี่ยจิตของคนเราเนี่ยนะ แม้เราไม่มีความอยากไม่มีความปรารถนาไม่มีความคาดหวัง ว่าจะต้องได้รับความสงบ แต่ถ้าเราวางจิตวางใจได้ถูกเนี่ยมันก็เกิดความสงบเหมือนกัน คำนี้กูกันเท่านี้นะ